ดูวังเวงน่ากลัวมากเลยนะครับ โอ้โห โบสถ์ร้างนะ แล้วก็เจอกับ monster ประหลาดเข้าโผล่ออกมา มาให้ข้ากินตับซะดีๆแม่สาวน้อย น้องโลกก็สวนกลับไปทันควันเลยว่า ฉันต่างหากที่จะแดกตับแก ชิบหายต่างฝ่ายจ้องจะกินกันนะครับ การต่อสู้จะเกิดขึ้น ดูท่าน้องโลจะสู้ไม่ไหว monster ตัวนี้โหดเอาการนะ จึงให้ไซลับช่วยนะครับ ไซดับโผล่ออกมาปลดปล่อยพลังคลื่นเต่า นั่นไงดราก้อนบอลกูก็มา monster ไม่เป็นอะไรแถมโกรธจัดกลายเป็นปีศาจไปซะแล้ว น้องโลตกใจนี่มันตัวเชียอะไรวะเนี่ย แต่น้องโลก็เป็นฝ่ายถูกกินไปซะงั้นละครับผม แต่แล้วนะครับแต่แล้วปีศาจโอ้ข้าปวดท้องปวดท้องข้าเป็นอะไรเนี่ย ดูท่าทางอาหารจะเป็นพิษนะครับ ไม่ปวดท้องได้ไง น้องโลกำลังแดกกระเพาะมันอยู่ สุดท้ายน้องโลก็ปราบปีศาจได้สำเร็จ แถมได้ skill ใหม่มาอีก โอ้โห โอ้คนพากย์นะครับ ผมบอกแล้วครับว่าตอนนี้ต้องพกกาวไว้บ้างนะเรื่องเหมือนอนิเมะบางเรื่องครับไปแล้วนี่